แล้ววันนี้พบกับพี่หนุ่มกรรชัยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หมวยครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับมานั่งสัมภาษณ์พี่
ยินดีมากค่ะ
นะฮะคือต้องบอกพี่หมวยอย่างนี้จริงๆแล้วตัวพี่เองเนี่ยมีปัญหาเรื่องของเส้นผมบ่อยมากนะครับคือเมื่อก่อนเนี้ยพอสระผมปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยมันจะหลุดร่วงมาคือหลุดมามันเยอะมากเลยนะเป็นกระจุกกระจุกเลยแล้วคือคุณหมอก็บอกเลยบอกว่าคือถ้าเกิดผมหลุดแบบนี้คุณมีปัญหาแล้วเราเองก็กลับไปหาต้นเหตุกลับไปหาสาเหตุว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรปรากฏว่าพี่ก็ไปเจอว่าหนึ่งเนี่ยพี่เนี่ยทำผมทุกวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะมีทั้งสเปรย์เจลเจอไดร์เป่าผมนะสอง ไปเจอเรื่องของแชมพูสระผมที่มีสารเคมี
อืม
อ่าเราคิดว่าอ๋อพวกนั้นจะช่วยเราได้แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้มันกลายเป็นยิ่งแบบก่อเกิดให้แบบเกิดความหมักหมมของสารเคมีแล้วก็สิ่งสกปรกบนศีรษะเราด้วยทีนี้พี่ทำยังไงปรากฏว่าตัวพี่เองเนี่ยก็ไปเจอไลโอซึ่งก่อนหน้านี้พี่เคยใช้มาแล้วประมาณสักสิบปีก่อน
ค่ะ อืม
คือเมื่อก่อนเขาขายในร้านขายยานะครับแต่หลังจากนั้นเขาหายไปทีนี้ทาง
ค่ะ
partner ของพี่หุ้นส่วนของพี่เนี่ยเขาไปเจอ
อืม
เขาก็เลยซื้อมาเพื่อ rebrand แล้วก็มาชวนกับพี่ทำพี่ก็ทำด้วยเราเองทำหน้าที่เป็นผู้ที่นำสังคมอยู่แล้วทำหน้าที่เป็นสื่อแล้วพี่เป็นคน strict เรื่องพวกนี้มาก พี่ก็เลยเอามาลองใช้ดูก่อน
อืม
ว่าถ้ามันยังดีอยู่แล้วมันสามารถลดการหลุดร่วงของเส้นผมพี่ได้พี่ถึงจะยอมที่จะเป็นหุ้นส่วนด้วยพี่ถึงจะยอมทำด้วย แล้วมันก็ตอบโจทย์พี่จริงๆสุดท้ายพี่ถึงได้มาเป็นเจ้าของแล้วก็ทำเองเนี่ยนะฮะที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยนะครับสารก็ได้เป็นธรรมชาติจริงๆนะครับก็คือไม่มีพวกพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มี เอส แอล เอส ต่างๆนะเพราะเขามีแต่พวกสิ่งที่เป็นธรรมชาติจริงๆนะฮะอย่างเช่นอานาแกนแล้วก็คือจะมีพวกว่านหางจระเข้มีโสมนะฮะมีวิตามินดีวิตามินบีต่างๆนานาเนี่ยอยู่ในนี้สามขั้นตอนนะฮะในการที่เราต้องใช้ก็คือเราใช้แชมพูลดการหลุดร่วงของเส้นผม
ค่ะ
สองเราต้องบำรุงเส้นผมด้วยครีมนวดแล้วก็สามนะฮะจะเป็น hair tonic ตัวนี้ใช้ในการฉีดไปที่หนังศีรษะแล้วก็นวดๆนะครับพ่นก็ง่ายๆเลยพี่หมวยก็คือจับนี่นะจะมีฝาเป็นฟลิปอย่างนี้แล้วก็ฉีด
ค่ะ
เนี่ยฉีดแล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้
อืม
อย่างนี้ขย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 ี้ คือฉีดได้ตลอดไม่จำเป็นว่าคุณสระผมเสร็จแล้วค่อยมาฉีดนะฮะ
ค่ะ
อ่าอย่างเงี้ยครับแล้วก็ลองดูเลยฮะของพี่เนี่ยพี่หมวยลองดูเนี่ย
ค่ะ
เอาเป็นว่าเห็นอย่างนี้อะไรเอ่ย
ค่ะ <chuckles>
ให้รู้เอาเองกันละกันประมาณอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ